ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่วัดพนมนาวาสนะ ที่ผมเคยมาเกิดตายเป็นคนแล้วมาเกิดที่นี่และสุดท้ายก็ ตายที่นี่แล้วไปเกิดใหม่ในทางโลกอีกที ตายเกิดตายเกิดสองครั้งนะตายเป็นคนแล้วมาเกิดเป็นพระตายจากพระแล้วก็ไปเกิดเป็นคนเดี๋ยวจะงงว่ามันตายจริงตายปลอมตายของแท้เนี่ย เพราะไอ้ที่ผมคลอดครั้งแรกเลยก็เนี่ย อาชาติที่เกิดแม่ผมเกิดมาเนี่ยผมเกิดที่โรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลจังหวัดชลบุรีแล้วผมก็ตายจากคฤหัสถ์เนี่ยตอนนั้นอ่ะ มาเกิดใหม่ ที่อุโบสถวัดพนมนาวาสนี่แหละมีอุปชาชื่ออุปชาชม เจ้าวาดวัดสำกอเป็นพระอุปชาเป็นผู้ทำคลอดให้ แล้วก็เกิดเป็นพระอยู่ได้ตั้ง6 ปี 6 ปีก็ตายเพราะว่า ตายจากพระถอดพระเหลืองออกมาเกิดเป็นฆราวาสอีกที ที่ผมสึกนะไม่ใช่เพราะกิเลสเอามาไปอ่ะส่วนผมแล้วผมคิดแล้วก็ปฏิบัติมาเต็มที่เหมือนกันนะหลายครูบาอาจารย์เหมือนกัน แต่ไม่ต้องดูการพูดการคุยแล้วกันว่าครูบาอาจารย์เนี่ย และก็ที่ผมปฏิบัติมาเนี่ยมาแนวไหนอะไรไหนและสุดท้ายผมก็สึกที่ผมลาสิกขาไปนะ เพราะศีล227ผมสู้ไม่ไหวมันมากมันแย่ แล้วผมไม่อยากให้ศาสนาต้องเสียไปเสื่อมไปให้คนตำหนิติเตียน ผมก็ไปลาออกไป เป็นเพศคฤหัสถ์แล้วก็ศึกษายังอยู่กับศาสนาเรื่อยแต่เรารู้สึกสบายใจ สบายใจว่าเราไม่ได้มาบิณฑบาตขอคนนะ บิณฑบาตคือการขอนะจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ไม่ขอเหมือนกันทั่วไปมาช่วยนี่หน่อยไม่มีพระเนี่ยสมณะโคดมเนี่ยของพระพุทธเจ้าคือต้องอย่างนี้นะไม่มีการพูดขอโดยอาการสำรวมให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แล้วแต่ห้ามหลุดออกมาทางวาจาเด็ดขาดเนี่ยผมก็สำนึกเอ๊ะถ้าพระเจริญแล้วเรามาทำนี้ไม่เอา อย่างน้อยๆเราปฏิบัติและให้เขามาถามว่าจะให้อะไร ผมถึงไปงานทุกงานแล้วก็โดนพระไล่มาทุกงานถ้าพูดไม่หาเงินอย่ามาพูด ก็ทำให้ผมท้อแท้มานานแต่ไม่เป็นไร ผมก็พยายามวัดไหนไล่แล้วก็ไม่ไปจนทนทนทนสุดท้าย อานิสงส์เรามีจริงวันหนึ่งก็ไปใช้ความสามารถเฉพาะตัว ก็ไปพยายามจะหาหนทางไหนที่เราสามารถจะอยู่ได้ ช่วยกันเผยแผ่ศาสนา ก็นึกขึ้นมา ต้องเอาสำนักปฏิบัตินะ ก็นึกไปนึกมาก็กลับไปอยู่สำนักปฏิบัติพอคุย ปั๊บ คนที่เขามีอารมณ์ทางด้านกรรมฐานพอใช้ได้ ก็ลองมาดูนะช่วยกันเผยแผ่ศาสนาก็เริ่มณจุดนั้นนี่จุดสำคัญที่สุดภูมิรู้เรามีแค่นี้เราเอาปริยัติไปสอน ผู้ทรงคุณอย่างนั้นนะผู้มีความรู้ มันจะไม่แปลกพิสดารนั้นมันก็เหมือนกันทั่วไปทำความพิเศษแล้วก็ให้ตื่นเต้นขึ้นมาหน่อยก็โดยการว่า ประพฤติปฏิบัติให้มันสูงขึ้นไปอีกนะโดยการเห็นคนทำหลายๆอย่างเพื่อว่า มาเผยแผ่ช่วยกันเผยแผ่ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องอารัมภบทมาซะนานเลยมาคุยเรื่อง ปาณาติบาต ตัวเดียวก่อนศีลเนี่ยมีศีลห้าแต่ว่าเอาปาณาติบาตอย่าไปพูดถึงศีลเลย ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามสามนะกายกรรมสามวจีกรรมสี่มุสาวาทพูดปดปิสุณวาจาพูดส่อเสียดพรุสวาทพูดคำหยาบสัมปปราปาพูดเพ้อเจ้อนี่วจีกรรมสี่ อภิชาคือโลภอยากได้ของเขา พยาบาท ปองร้ายเขา อิจฉาริษยาจ้องจับผิดเขา กล้าด้วยนะ10คือมีจิตใจเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดผิดเห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดีเนี่ย10 อย่างเขาเรียกกุศลกรรมบท10แต่มีผู้รู้มาทำเป็นศีลปาณาติบาตอทินนาทานนู่นนี่นั่น เรื่องมันไปอย่างนี้อันนี้อธิบายเป็นความรู้อ้าวทีนี้หันกลับมาเอาข้อเดียวก่อนปาณาติบาต ปาณาติบาตเนี่ยนะท่านเชื่อไหมห้ามฆ่าสัตว์ มันอยู่ที่สติ และใจเราต้องถึงถ้าทุกวันนี้บอกมีศีลมีศีลแม้แต่มันมีหลายระดับมีหยาบกลางละเอียดธรรมะพระเจ้ามีทุกอย่างหยาบกลางละเอียดหยาบคือหมายถึงว่า หยาบแบบเลว หยาบแบบสะใจหยาบแบบละเอียดนะมีแบบหยาบแล้วยังละเอียดหยาบแบบละเอียดแบบไหน สมมติว่าท่านฆ่าเอายุงนะท่านตบปั๊บเนี่ยนี่หยาบแล้ว ถ้าไปทำมันตาย แล้วหยาบแบบละเอียดนี่หยาบเลยนะแล้วละเอียดแบบไหนมึงขยี้ยุงเนี่ยโอ้โหเล่นจนสะใจล่อให้มันไม่มีผิวยุงเลยไอ้เนี่ยหยาบแบบละเอียด มึงแค้นอะไรนักหนามันตายแล้วมึงจะเอามันถึงไหนเอามาให้มีเนื้อหนังเลยเหรอเนี่ยหยาบอย่างละเอียดนี่ง่ายๆนะเนี่ยมามองลึกต้องลึกกันนี้ เอาละทีนี้เอาขั้นที่สองจิตสูงขึ้นแล้ว ยุงกัดปั๊บ เฮ้ย จะฆ่าเหรอเฮ้ยมันผิดศีลนะเรารักษาศีล ไล่ นี่ก็ยังกลางๆนะที่ไล่อย่างหยาบไล่แบบไม่รู้ว่าชี้แม่งตายดีเหมือนกันปัดอย่างเงี้ยแต่ตาไม่มองไม่รู้คือขอให้มันตายไม่มีเจตนาให้จะไล่มันแต่ว่าเฮ้ยกูกัดก็ได้ทำเป็นพิธีการ แกล้งไล่ไปงั้นแต่มันตายได้ดีจิตรู้ว่ากูแกล้งไล่มันเนี่ยแต่ขอให้ตายเนี่ยมัน ความลึกความละเอียดอีกหลายอย่างไม่มีใครรู้เท่ากับท่านหรอก บางคนไล่มีสติอยากให้มันตายนะเบาๆไล่เบาๆ ไอ้นี่ขั้นตอนอีกขั้นตอนในปาณาติบาตปั๊บเนี่ย ให้มันเป็นทาน เห็นแล้วมันมากัดดูมัน โอ้โหมันกินเลือดท้องป่องแล้วดีใจกับมันมีปิตินะให้เลือดไปทานนะดีมีปิติ จนมึงอิ่มแล้วเฮ้ยอย่ากินอิ่มมากนะเดี๋ยวมึงบินไม่ไหวเดี๋ยวท้องแตกตายนะกูเจอมนุษย์ก็เหมือนกันมึงเป็นยุงก็ระวังนะตรงนี้ไม่มีใครรู้หรอกกูก็เจอมาแล้วอิ่มจนจะอ้วกอ่ะ มึงกินพอดีพอดีมันไม่สนใจหรอกสัตว์ไม่รู้เรื่องคุยกับมัน สุดท้ายมันก็บินหนีแต่บอกมันว่ามึงอยากกินเดี๋ยวมันบินไม่ไหวเดี๋ยวท้องแตกตายมันจะรู้ไม่รู้มันก็พอมันอิ่มเต็มที่ไง ปั๊บ มันก็บินมันไปมันจะไปไหนก็เรื่องมัน แต่มันทิ้งไม่ได้คือความคันไงถ้าเคยเจอมายุงกัดบางทีท่านเกาจะเลือดออก โอ้ยมันนั่งที่นาโอ้โห ทีหลังมึงกัดกูนะคือใจดำริทีหลังมึงกัดกูมึงอย่าปล่อยทิ้งเชื้อไว้มันคัน แต่ในขณะที่มันกัดแล้วมันคันทันตาทันใจไอ้ตอนนั้นแหละ ใจเราว่าเรารักษาศีลแล้วไม่ฆ่าปั๊บเนี่ยตรงนี้ต้องฝ่ายขั้นตอนนะคือเวทนาที่เราคันแล้วเราหงุดหงิดจะเล่นมันไหมจะฆ่าไหม เพราะให้มันเลือดก็ให้แล้วมึงเสือกทำให้กู ลำบากใจอีกนั่นแหละกูจะเอามึงหรือไม่เอาเนี่ยมันต้องแต่สุดท้าย ให้มันถึงจะคันก็แต่เพียงดำริว่าทีหลังมึงกัดอย่าให้คันนะแล้วยิ้มสู้กับมันปิติท่านจะมีบุญกำลังสองนะและบุญตรงนี้สั่งส่งให้ท่านมีปิติและทั้งนี้ท่านต้องทนให้ได้เมื่อทนได้ท่านจะเห็นธรรมเมื่อท่านเป็นการฝึกธรรมตรงนี้ต่อไปท่านจะได้ฌานเพราะตรงนี้ แล้วบางสายพอมีปิติแล้วผมบอกปิติความอิ่มเอิบใจนะมันทำให้เกิดฌาน ตรงนี้ทำบ่อยๆทำจนชำนาญ และอีกหน่อยมันไม่คันแล้วท่านจะเห็นทั้ง มันสบายนะแล้วจิตใจมีปิติมันเริ่มเสพฌานอาศัยยุงตัวเดียวนะแล้วบ่อยๆเนี่ยแค่นี้นี่ปะแต่ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่สติท่านต้องตั้งปณิธานไว้ก่อนเราจะไม่ฆ่าสัตว์นะแล้วมันเห็นผลสิ่งใดที่ท่านทำแล้วพุทธเจ้ามันมีกรรมทั้งนั้นกรรมที่เป็นกุศลกรรมผลก็ให้เป็นกุศลให้ความดีส่งความสุขให้กัน ถ้าทำเป็นอกุศลผลก็ส่งมาให้คือความทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจเขาจึงเรียกทำอะไรแล้วนะ เลือกเอาถ้าทำบุญทำความดีนะ ท่านอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขแต่ท่านทำในสิ่งไม่ดีเป็นอกุศลนะอยู่ร้อนนอนทุกข์ท่านฉลาดทุกคนแหละท่านเลือกเอาจะอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขหรือจะแบบอยู่ร้อนนอนทุกข์นี่ศีลข้อเดียวนะปาณาติบาตเดี๋ยววันหน้ามาว่าถึงอธิษฐานมันจะลึกลงไปอีกวันนี้พอสมควรครับสวัสดีครับ